อ่าข้างหน้าเลยใกล้
นอนออกเลย
สองวัน ก่อนพวกผมไปแกก็ ดีปกติ ตรงนั้นนะครับ ตัวตัวนี้ดีกว่าได้ได้ตัวเดียวก็พอ
ตาย ถ่ายป่ะ
หมายถึงเหตุจะเกิดก็ต้องเกิดเมื่อเกิดแล้วหนักเป็นเบามันหายด้วยเรื่องการเชื่อแต่ละบุคคลนะ ตำราเดิมอะของหลวงปู่เงินวัดท่านั่งบางคลานพิจิตรอะ
อย่าเก่งอย่าเก่งนะ
เพราะงูนี้ต้องทนนะครับอาถรรพ์การงูเงี้ยขออย่าเก่งนะลูก ถ้าหากว่ามีเข้าได้คุณคนมึงใช้เหรียญเข้าตัว
ใครเนี่ย
เวลาไปเจอของจริงแล้วมันจะจริงกว่านี้มันต้องใช้อ่ากูก็แค่หวังดีก็พวกมึงนะเว้ย
ครับครับ
นี่หว่านะต้องเล่นหนักต้องมึง
หนักๆครับ เอามันหนักๆนะครับ โอ้ยแขนผมก็มีแต่กระดูกแล้วบัดนี้เนาะ
ไม่เป็นไร
อย่าเก่งนะลูก จะคาถาประจำชีวิตเราพุทธังนะทำไม
ไม่เป็นไร
แต่ถ้ามึงเรียกว่าตั้งนะโมอาสาประจำชีวิตเรา เนี่ยเขากูก็เสกไว้กันมึงขอไปแยกใช้ได้นะลูก ระหว่างเหรียญกับ เฮ้ยเอาแขวนหมาให้กูเลยนะเนี่ยฝากไปแขวนหมาหน่อยนะเว้ยแขวนเลยแขวนเลย
หมาผมเอง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับแต่ว่ามันก็ตอนมันก็แค่มันแค่ เหมือนช้ำๆอ่ะ
ได้ได้ได้
เนี่ยกูฝันอะทีที่เก้าแล้วเย็บสองเข็มโรคประจำตัวหายเลย
พี่พี่เท่เขา
เอามาเบิ้ง เนี่ยมันจะการคุณไสยและการงูกัดด้วยนะเว้ย บางทีก็ ไอ้หนูคาถานะถ้าถ้ามึงจะใช้รีบนะหนูไม่ต้องคาถามีตั้ง
พี่คืออย่างนี้คือผมเป็นคนที่ผมรู้แหละผมเป็นคนที่ มีอะไรผมออกหน้าก่อนผมเป็นพ่อหมอที่ว่าพระของผม
ของพ่อมีอ่าโชคดีด้วย มึงไปหัดท่องคาถากูเนี่ยตัวไปกับพุทธังไม่พุทธังอะไรมาละกาสังเยนะแต่ถ้ามึงรีบใช้นะ ตั้งนโมสามนอาสังเยเสกข้าวกิน
ไม่ต้องไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงนะ
อย่าเก่งนะลูก ไอ้หนูไปหัดคาท่องคาถาได้เขาจะมีใบแจกลูกไปไปท่องให้ได้มาใช้ประจำชีวิตเรานะลูก ที่มันการงูเงี้ยจะขอเลยนะคำเสกไว้
อ่าแนบเลยครับแนบ ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่ง
ได้จะได้ไม่ขัดไง
ไม่ต้องจำแน่
อ่า
อ่า
อ่ากำกำไว้
กำไว้ครับกำไว้หลวมๆมาสิ
ตาตั้งแต่อย่าเก่งนะดูได้เลยยอม
ดูได้ครับไม่เป็นไร
พกมึงจะต้องทนหนังเหมือนหนังเล่นน่ะ กลัวเขา
พับกันเพื่อขึ้นกันดีครับ แล้วก็จำ
อย่าเก่งนะลูก อย่างพระทองว่าเขากบมานอมใจแท้ๆเลย คนชอบ
แล้วครับเอามือวางครับเอามือวาง
มือวางเลยอย่าเก่งนะจะได้ไม่จะได้ไม่ขัด
ไม่ต้องเก่งครับ
เหี้ยอะไรมึงวะ ฮะ ต้องเล่นซะหน่อย
เอาใบกระถาครับใครอยากได้
กูพาชาวบ้านชาวบ้านกูคุยเล่นไปเรื่อยเฉย
ครับ เอาถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเก่งนะอย่าเก่งนะลูก เออ ทำทำไว้เออ ไป